สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอา คลิปนี้ก็ จะพามาดูคันนี้เลยนะครับ คันที่จะติดตั้งดัมนะครับ เป็นนิสสันนะครับ นี่คันนี้เลยนะครับ คันที่ให้เราสั่งกระบอกดัมมาให้นะครับ ตอนนี้ก็รถเกี่ยวเช็คเสร็จแล้วนะครับ เทเลอร์ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เวลายังพอมีนะครับ ก็เลยจะติดตั้งให้แกนะครับ ป้าบุญนะครับ ของลุงแถวบ้านนะครับ แกให้สั่งกระบอกมาให้ แล้วก็ให้เราติดตั้งเลยนะครับ พอดีมัวแต่เช็ครถเกี่ยวยังไม่เสร็จสักทีนะครับ ตอนนี้ก็เช็คเสร็จแล้วนะครับ เวลายังเหลืออยู่นะครับ ข้าวยังไม่สุก นะก็ จะติดตั้งให้แกนะครับกระบอกดำ คันนี้กระบะเลดด้วยนะครับ นะซื้อมาทีแรกก็ 30,000 กว่าบาทนะครับ แต่ซื้อทั้งคัน 30,000 นะครับ ได้กระบะเลดมาด้วยโอ้โห ใช้งานหลายปีแล้วนะครับคันนี้ ถือว่าคุ้มมากนะครับซื้อรถมาได้ถูกมากเลยนะครับ ใช้จนเกินคุ้มแล้วนะคันนี้ 30,000 กว่าบาทประมาณ 35,000 นะที่ซื้อมา ใช้งานขนข้าวทุกปีนะครับปีนี้เขาก็เลยอยากได้ดำ พอ นี่ครับ
กัดเลยเธอ
กระบะเลดอย่างดีเลย โอ้โห เนี่ยซื้อมาได้กระบะเลดก็คุ้มมากเลยนะครับ นะ เดี๋ยวจะยกกระบะลงก่อนนะครับ ตอนนี้จะเอากระบะลงก่อนนะครับแล้วก็จะวาง กระบอกนะครับ ทำกระบอกเสร็จแล้วก็จะทำเฟรมนะครับตัวที่จะ เสริมใต้กระบะนะครับ แล้วก็จะเจาะร่องกระบะแล้วก็ยกกระบะขึ้นก็เสร็จนะครับ วันนี้น่าจะวางกระบอกดำให้ได้ตำแหน่งก่อนนะครับ อันดับแรกก็จะยกกระบะลงก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ยกกระบะลงแล้วนะครับ นี่ครับ เอาให้ความรอเลยนะครับ ความเพื่อที่จะได้เลาะนะครับเนี่ยเลาะกระดูกนะครับเลาะเป็นร่อง จะได้วางชุดเฟรมได้นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยว ต้องดามด้วยนะครับโอ้โหขาดทุนแล้วงานนี้นะครับ ก็ให้ดามตัวนี้ให้ด้วยนะ คาซีมันผุนะครับเนี่ยอยู่ตรงหูแหนบนะครับทะลุเลยนะครับ นี่นะ เนี่ย แกจะให้ดามนะครับเอาเหล็กตัวนี้ดามให้อย่างนี้นะครับ ต้องคิดค่าแรงเพิ่มแล้วเนี่ยค่าดาม สองข้างเลยนะครับ ไม่ดามเดี๋ยวใส่ อันนี้ไปมันจะหักนะครับ ต้องประกบเหล็กนะครับตรงนี้ คัสซีมันไปหมดแล้ว ตามสภาพนะครับตามอายุการใช้งาน เดี๋ยวให้ถอดน้ำมัน ถอดถังน้ำมันรอนะครับ จะได้เอา กระบอกมาวางนะครับ จะทำชุดรับกระบอกนะครับ บอกดำถังน้ำมันนี้ต้องย้ายออกนะครับเนี่ยใหญ่ มันสูงมากเลยนะครับ
ถ่ายโฆษณา
โอเคครับตอนนี้ก็ วางกระบอกนะครับ กำลังหาระดับนะครับ โครงนะครับประมาณนี้นะครับ
จับสอบตื่น ถ้าเลือกมือทำมีจวนแล้วจะสอบตื่น
ชั่วง่ายเลย
เอา ดังในเวมันกดซ้าย
หาตำแหน่งอยู่ครับ น่าจะได้แล้วนะ ได้ช่างจอดมาช่วยจอดมหาหมื่น โอ้ได้มาช่วยคำนวณนะครับไม่งั้นนี่ ไปอีกอย่างหนึ่งแล้ว นี่ครับมือเชื่อม ของเรา โอ้โห
ช่างใหญ่
ช่างใหญ่นะครับวันนี้ผมมาเป็นลูกมือ เดี๋ยวขอเลิกงานไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า วันแรกได้อะไรบ้างนะครับ ตำแหน่งกระบอกนะครับ ตำแหน่งกระบอกดำได้แล้วนะครับ แล้วก็ชุดเฟรมนะครับ ชุดตัวนี้นะครับที่จะไปติดกับตัวกระบะนะครับ เนี่ยได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เชื่อมนะครับก็แต้มไว้ก่อนนะครับ นะแต้มไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับวันแรกก็ทำไม่เต็มวันนะครับวันนี้ก็ลงงานประมาณ บ่าย 2แล้วนะครับที่เริ่มทำนะครับ เมื่อเช้าก็กำลังเก็บเทรลเลอร์นะครับ กำลังทำเทรลเลอร์อยู่นะครับเทรลเลอร์ก็เสร็จตอนเที่ยงพอดีนะครับ ประมาณบ่าย 2ก็มาลงคันนี้นะครับ วันแรกก็ครึ่งวันนะครับได้ประมาณนี้นะครับ วางตำแหน่งกระบอกนะครับแล้วก็ชุดเฟรม เดี๋ยววันที่2ก็จะมาเชื่อมเต็มนะครับไล่เชื่อมเต็มนะครับ คันนี้ก็จะมี ดามตัวนี้ด้วยนะครับ นะเอาเหล็กอยู่รางน้ำนะครับมาสวมนะครับ เนี่ยดามช่วงท้ายนะครับเพราะว่าคัสซีมัน มันผุนะครับมันผุมันขึ้นสนิมนะครับเนี่ย นะก็จะเอาเหล็กตัวนี้นะครับมาดาม นะก็จะมาเสริมตรงนี้นะครับช่วงข้างหลังนะครับช่วงปลายนะครับปลายคัสซีนะครับ แล้วก็จะมาเจาะใส่บูทนะครับเพื่อที่จะเสียบเพลานะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้มาลุยต่อนะครับ ตัวนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไล่เชื่อมเต็มนะครับ พอเชื่อมเต็มแล้วก็จะมาเจาะร่องกระบะนะครับ เนี่ยเจาะตรงกระดูกนะครับเนี่ยเจาะ เดี๋ยวจะถ่ายดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ปั๊มนะครับอยู่นี่นะครับ ยังไม่ได้หาตำแหน่งวางปั๊มนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาหาตำแหน่งวางปั๊มด้วยนะครับ โอเคก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันแรกได้งานประมาณนี้นะครับ โอเค นะ ก็ขอเลิกงานแค่นี้ก่อนนะครับทำจนมืดเลยนะครับวันนี้ ทุ่มกว่าแล้ว ไปคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ